วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์อุบลราชธานี โดยนางสาววราภรณ์ พนิตากุล นักวิชาการตรวจสอบบัญชีชำนาญการ พร้อมด้วยบุคลากรฝ่ายตรวจสอบและแนะนำด้านการบัญชีที่หนึ่ง ร่วมเป็นเกียรติพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ รัชกาลที่ สิบ หนองโศกใหญ่ เทศบาลตำบลคำขวาง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในการครั้งนี้